วิธีการเก็บเกี่ยวผลผลิตยางพาราโดยการใช้ฮอร์โมนเอทธิลีน
อุปกรณ์ที่ใช้ระบบเจาะร่วมกับฮอร์โมนเอทิลีนนะครับตัวนี้เขาเรียกบล็อกตอกหรือว่าชุดเจาะ1ชุดต่อ1ต้น2บล็อกนำตอกค้อนยางใช้ตอกมีดเล็กๆใช้ขูดเปลือกติดตั้งอุปกรณ์กาวยางอเนกประสงค์ใช้ทารอบกระเปาะอุดรอยรั่วยืดอายุกระเปาะขั้นตอนในการติดตั้งอุปกรณ์เราจะต้องขูดเพื่อเปิดผิวต่อไปใช้บล็อกนำตอกใช้บล็อกนำตอกนะครับครอบลงไป วางทาบนะครับเราใช้ค้อนยางตีความแรง ไม่หนักไม่เบานะครับเอาแค่พออยู่ การเช็ครั่ววิธีการง่ายๆก็คือ syringe เนี่ยเราดึงดู ดึงแล้วถ้าเกิดมันมีแรงดึงกลับ คือระบบภายในเป็นสุญญากาศ แบบนี้ถือว่าใช้ได้ใช้กาวยางทารอบกระเป๋อ ขั้นตอนในการเติมนะครับเราก็จะใช้ one way valve นะครับ ต่อกับหัวกระป๋องเพื่อให้ฮอร์โมนเนี่ยวิ่งจากกระป๋องเนี่ยเข้าสายยางผ่านกระป๋องมาเก็บไว้ที่ syringe นะครับโดยการออกแรงกดเบาๆ เรียบร้อยครับประมาณ 20 ml อันนี้ถือว่ากระบวนการเติมฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยการเจาะของผมจะใช้สว่านมือถือสว่านไร้สายทั่วไปเจาะยางเราจะใช้เกลียวออกหมุนทวนเข็มนาฬิกาการเจาะเนี่ยความรู้สึกคือถ้าสว่านหมุนทวนเข็มเนี่ย เราออกแรงดันให้สุดเลยครับ ไปชนตรงไหนก็คือตรงนั้นก็พอ
ตัวเกษตรกรก็คือชาวสวนยางพาราเองเนี่ยเป็นไง
ดีครับเพราะว่าราคายางเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวราคายางดีรายได้ก็เพิ่มขึ้นอีกถ้าหากว่าเรามาใช้นวัตกรรมเนี่ยผลผลิตเราก็เพิ่มขึ้นอีกรายได้เราก็เพิ่มขึ้นอีก
บอกว่าใช้นวัตกรรม700ต้นคนเดียวทำยางได้
ได้ครับสบายมากมากกว่านั้นก็ได้
โอ้โห
ถ้าทำเป็น full time นี่สามารถทำมากกว่านั้นได้แต่ของผมนี่ทำเป็นเสริม
โอ้โห นี่ขนาดอาชีพเสริมนะ
ครับ
โอ้โห ยังใช้นวัตกรรมตัวนี้
มันทำให้เราทำงานได้หลากหลายขึ้นมีเวลาที่จะจัดการบริหารชีวิตได้มากขึ้นนะครับ มากกว่าที่เราจะไปทำงานอยู่แต่ช่วงกลางคืน อันนี้เราสามารถทำงานได้ทุกเวลาเราดีไซน์การทำงานของเราได้เลย
ลดต้นทุนครับ
เพิ่มผลผลิต
เพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้
ครับแล้วก็ เพิ่มเวลาในการใช้ชีวิต
นะ
ครับ
สำคัญคือแรงงานที่นับวันจะหายาก
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้ช่วยได้เลย
ช่วยได้ครับ
<laughs>